สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะอยู่ผม Small คลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาดูตำแหน่ง jungle กันฮะเกมนี้เป็น Nocturne jungle เจอกับวีโก้ jungle ฮะเกมนี้ฮะ jungle ทั้ง2ทีมเริ่มป่าฝั่งเดียวกันนะเพราะนั้นอาจจะไปจบกันที่เลนล่างนะเดี๋ยวต้องมาดูกันนะส่วน top lane นะเป็นแจ็คเจอกับกากาทาก็กากา skin นี้ เอาเรื่องอยู่นะ ก็เป็นกากาเนี่ยแหละที่สู้กับแจ็คได้ดีอ่ะเขามี skill CC เยอะ นะแล้วก็อึดด้วยในเรื่องของ skill W ทำให้อึดขึ้นนะส่วน mid lane นะเป็นโชแกตเจอกับวิกเตอร์แน่นอนนะเป็นลูกกับโชแกตโอ้โหเป็น ignite ด้วยนะเอาเรื่องจัดนะอัพ skill Q มา knock up ไปไม่โดนนะผมว่าน่าจะหมดยุคแล้วนะสำหรับโชแกต mid lane อ่ะมันน่าจะเล่นได้ยากแล้วแล้วเป็นโชแกตนะที่เลเวล1ดันเลนใส่วิกเตอร์เหรอไม่ wave มันเป็นอย่างนั้นนะ <laughs> ปกติ wave วิกเตอร์มันต้องดันมาอันนี้ค้างอยู่ตรงนี้ส่วน bot lane นะเป็นเลวไคซ่าเจอกับทิสนาฟิดเดิลนะฟิดเดิล support นะแม่เจ้าโวยแตกพ่ายไปแล้วฮะ ฟิดเดิลเอา rune ไปนับด้วยช็อคมาด้วยนะ mid lane นะโชแกตแล้วกลับบ้านเช่นกันนะโดนวิกเตอร์นวดซะน่วมเลยฮะ เขาน่าจะเล่นพลาดช่วงเลเวล1นะ น่าจะไปเผลอดันเลนหรือเปล่าแบบ auto minion รัวๆมันเลย ช่วงเลเวล2 wave มันเลยแบบ มันอยู่ไกลอะพอมันอยู่ไกลมันจะโดนไล่แซวไล่ตอดนะ คือมันต้องเข้ามาเอาเวลไงพอเข้ามาอย่างเงี้ยอาจจะโดน วิกเตอร์ไล่ตีฮะ พยายามจะ freeze lane คืนนะ ที่เพิ่งเข้าเลนมา knock up ไปไม่โดนฮะ Nocturne ต้องไปเอาปูฝังบนนะเร็วมาซ้อนนะ Nocturne ต้องกลับบ้านไปเอาปูฝังบน Nocturne นะเดินขึ้นมาที่ top lane ตอนนี้เลเวล4แล้วพี่แจ็คอยู่ใน position ที่อันตรายนะแต่ว่ายังมีแฟดอยู่กากาชนไปพร้อมกับติดเฟนลัดฮะ Nocturne ปา Q ใส่โอเค มา ปาก control ward นะสวยงาม E ใส่ไปนะสำหรับกาการแล้ว Nocturne กดการ skill ได้สวยงามมากๆฮะแจ็คยังมีแฟลตอยู่ Nocturne กด E ใส่พร้อมกับแฟลตเข้าไปเลยฮะว้าว สันใจดี ส่วนวิโก้อะไป gank ข้างล่างแล้วฆ่าฟิดเดิลมาได้อะแม่เจ้ามีทั้งฟิดเดิลมีทั้งโชแกตนะเกมนี้ ยังไม่เคยเห็นเขา knock up โดนเลยนะ <laughs> แต่ตัวมัน knock up ยากอันนี้เข้าใจได้นะ กลับเข้าเลนมาเกมนี้ผมอยากดูโชแกตนะ <laughs> เติมเลือดไม่เต็มเลยนะแบบเติมไปจัดอะ สายรีบอะรีบเข้า minion ไม่แย่ไม่แย่มันมีดูดเลือดในตัว ส่วน Nocturne ก็ฟาร์มไปเรื่อยๆฮะน่าจะรอเลเวล6แล้วก็คุกวงในฮะ มาซ้อนที่ bot lane ฮะเร็วตัดใจ Hex Flash ทิสนา reaction เร็วมากๆฮะ โอ้ skill กระโดดออกมา แล้ววีโก้กำลังมาเป็นวีโก้ที่เลเวล5เช่นกันนะเห็นว่า Nocturne อยู่จะเข้าหรือเปล่า 3-3 กันตรงนี้เร็ว knock up ใส่ฟิดเดิลไปต้องตัดสินใจถอยฮะไม่พร้อมที่จะบวก เป็นไคซา3 kill ฮะถอยก็ไม่แย่ กลับบ้านอีกแล้วฮะสำหรับโชแคทนะ ตีล่อมาได้กลับบ้านเนี่ยส่วน Nocturne กับฟิดเดิลนะน่าจะมาเปิดไวกราฟนะเพราะว่ารู้ว่าฝั่งสีฟ้าเนี่ยเพิ่งเอามังกรเสร็จฮะ ส่วนโชแกตก็หน้าที่ระเบิด wave ให้ได้อะไม่งั้นโดน freeze ยับแน่นอน มา fight กันตรงนี้ ถ้า fight กันตรงๆเนี่ยผมว่าฝั่งสีแดงอาจจะ ยายโนงได้นะเพราะว่าวิกเตอร์ค่อนข้างเกิดฮะ ต้องถอยฮะต้องถอย fight ตรงๆไม่ไหวจริงๆ ตัวไม่พร้อมอะ เลือดไม่พร้อมตัวละครไม่พร้อม เอาแล้ว knock up โดนแล้วโอ้โหวิกเตอร์กด skill W ดีมากๆแล้วโชแกตแฟดหลบ skill ของวิกเตอร์แล้ว solo kill อะอ้าว แม่ ถ้าโดน knock up ทีเดียวฮะเป็นเรื่องเลย เป็นไง skill มันถึงใช้ยากไงพอใช้โดนแล้วมันเป็นเรื่องไง โอ้โหแฟดใส่แล้วหลบ skill W ของวิกเตอร์มาได้ด้วยฮะ เขายอมมาตลอดนะอูเรา Nocturne ปิดไฟใส่ก้อนที่ top lane โกดการ skill ใส่แจ็คไป auto ไปหนึ่งที แม่เขายอมมาตลอดนะ จังหวะที่หมดความอดทนนะเรียบร้อยเลย ส่วนวิกเตอร์ขึ้นเป็น tier มา วิกเตอร์เขาเล่น tier กันเหรอเดี๋ยวนี้ อันนี้ไม่แน่ใจเลยนะแต่ว่าขึ้น tier มาเนี่ยเพราะนั้นในเลนอาจจะเรียบร้อยแล้วกดผมว่ากดไม่ค่อยได้อยู่นะ <laughs> แรงอยู่ ปกติ tier มันจะแบบ damage มันจะ drop ๆไง แต่โชไก่ก็น่าจะฟาร์มใต้ป้อมไปได้นะเพจก็ยังไม่ได้เสียนะถือว่าไม่ได้แย่มาก เป็น ignite ไงมันก็เลยต้องรับแรงกระแทกนิดนึงอะ โอ้กด Q ใส่ wave ทีเดียวแล้วฮะ น่าจะสบายๆแล้วส่วนฝั่งสีฟ้าล้างได้ดันก็เลยเดินเข้ามาเพ่นพ่านป่าฝั่งสีแดงนะส่วน Nocturne ไม่มี ulti อาจจะต้องยอมก่อนนะ ฟิดเดิลก็น่าจะต้องรอเลเวล6ก่อนถึงจะเริ่มเล่นได้อะโอ้โหเพิ่งเลเวล5ฮะ หายไป3ตัวละ แต่เป็น Aftershock ด้วยนะ <laughs> freeze lane ไหลไว้ไม่เขาสาย freeze lane นะ วิกเตอร์คนนี้ สายแบบ เล่น freeze lane อะเล่นแบบ กดดันเรื่องของ minion แทน เล่นไม่ค่อยได้แล้วเล่นแบบ freeze lane ไม่ค่อยได้ส่วนใหญ่ผมชอบดันมากกว่า ดันแล้วก็ไปเรื่อยไปเปื่อย ใน wave มาค้างตรงนี้ฮะ แล้วก็มีเพื่อนรอซ้อนอยู่2คนแบบหวานๆเลยส่วน Nocturne ยังเลเวล5อยู่ครับวีโก้อ้อมมาแล้วโอกาสต้องวิ่งหาเพื่อนก่อน Nocturne มี ulti อยู่เพราะนั้น fight ตรงนี้น่าจะเป็น fight แบบเดือดๆเลยนะฮะ โอกาส knock up ไปได้สวยงามจัดๆ อุ้ยเร็วตัดใจกระโดดเปิดเลยฮะแล้ว Nocturne บินมาแล้วมีกากัสมาด้วย knock up ใส่วิโก้ไปแล้ว ซัดหน้าวิโก้หงายไปเลยฮะ อ้าว โอ้ ไฟนี้ อุ้ยมีใครสามาชิบหายละพี่แจ็คกำลังมานะ อุ้ยกากัสชนดีแล้วใครสา auto อีกทีเดียวโอ้ไม่ถึง โอ้ยเสียดายว่ะ Nocturne ไม่ตาย ไฟเมื่อกี้สวยมากเลยคือมันเป็นบ้านเขาไงกากันเลยมาถึงก่อน พอกากันมาถึงก่อนวิโก้คือแตกพ่ายเลยอุตส่าห์ได้กอบล่างแล้วนะแต่ว่าตายไปฮะ ส่วน Nocturne นะตรงนี้12นาทีฮะ คุยกันหน้ากบฮะแล้วเป็นวิโก้ที่เอาไปได้แต่ว่า Nocturne กดการ skill สวยงามมากๆครับทิสนามาไล่ตี auto ใส่วิโก้ไป วิโก้ก็เกิดใช้ได้อยู่นะเลเวลนำ Nocturne ด้วยฮะ ส่วนฟิดเดิลตอนนี้เลเวล6แล้วเพราะนั้นที่ฝั่งสีฟ้าอาจจะต้องระวังฮะถ้าจะ fight object อะไรวะเนี่ยตรงเนี้ย โอ้แล้ว Nocturne นะตัดใจปล่อยมังกรแล้วมาคุยกับพี่แจ็คที่ top lane นะโชว์การ knock up ไปแต่พี่แจ็ค dodge ไปได้ฮะแล้วก็โดดก่อวอร์ดไป ไม่น่ารอนะ knock up โดนไปเต็มๆฮะ ว้าว สวยงามอะ ส่วนที่ฝั่งสีฟ้ามังกรเสร็จก็ถ่ายป้อมที่เลนล่างต่อนะแก้กันไปแก้กันมาฮะ แล้ว face check แบบนี้โดนเร็ว stun สายพร้อมกด knock up วิโก้ stun ไฟไม่ถึง Nocturne ปิดไฟมาชิบหายแล้วฮะไฟนี้ ต้องสับหนีก่อนเร็วแตกพ่ายไปใครสาตีฟรีอยู่ กด Killer Instinct เข้าไปรอบนี้ได้แน่นอนนะกากัดปา ulti ใส่ไคสาพร้อมกับทำท่า YouTube อะ มาวางถังแล้วปา ulti กลับมานะเมื่อกี้นี้ โอ้โห สีแดงนี่ เรื่องการซ้อนนี่บอกเลยว่า ไวจัดนะ เฮ้ยอะไร <laughs> ซ้อนกันรวดเร็วมากแล้วเป็นจังหวะที่วีโก้ stun ไปไม่ถึงไงพอ stun ไม่ถึงฟิดเดิลไม่ตายคราวนี้แหละ ยายนงแน่นอนนะมากันลืมเลย กากัดกด E เข้าไปโดนเร็วซ้อนอยู่ทางด้านหลัง damage ไม่น่าพอสำหรับวิกเตอร์ mana หมดแล้วนะกลับบ้านก็ไม่แย่แล้วเร็วเขาไปสุดจริงนะ โอ้โห Nocturne เผลอแป๊บเดียวไปโผล่บนละ เดินเร็วจัดเลย นั่นมันดีตรงนี้เนาะไอ้ Nocturne เนี่ยมันซ้อนไวอ่ะ มันซ้อนไวแล้วมันปิดไฟได้ด้วยคือปิดไฟปุ๊บนี่ teleport นี่ไม่ต้องใช้เลยฮะใช้ไม่ได้นะ ต้องออกพวกต้านเวทมากันเวทครั้งหนึ่งอ่ะถึงจะไม่โดนปิด map ผมไม่แน่ใจว่าถ้าปิดไฟแล้วไอ้ฟิดเดอร์ ulti เนี่ยมันจะติด fear หรือเปล่านี่ไม่แน่ใจเลย น่าจะติดปะ เรื่องการเงินไม่ได้ห่างกันมากนะทีมฝั่งสีฟ้านี่ทำเรื่องของเซียสได้ดีอยู่ก็เลยเงินไม่ตามมากนะ Nocturne เดินมาเจอเร็วฮะกดคุกวงในเข้าไปมีฟิดเดิล fear ต่อแล้วมีทิศนากระโดดมาเติมเพิ่มเรียบร้อยแล้วพี่เร็ว ปล่อยลิฟที่เลนกลางนะสำหรับทีมฝั่งสีฟ้าฮะชนป้อมไป Nocturne ปิดไฟเข้ามาคุกวงในแล้วมีฟิดเดิล ulti ตามมาต่ออ่ะ Nocturne ต้องแฟนหนีก่อนเพราะว่า damage มันรุนแรงเหลือเกินนะทิศนาตีฟรีอยู่โชกัดมาแล้วใบใส่ใครสาไปวิโก้ stun ใส่โชกัดไปฮะ โอ้ กากัดไม่อยู่นะ ระวังฮะ โอ้เอาไป2ตัว ทิศนาไคอยู่ฮะ แรงแรงแรง knock up โดนเร็วไปฮะเฮ้ยเหลือหนึ่งแล้ววิกเตอร์แฟดเข้าไปจะ burst ใส่ทิศนาแล้วโดนทิศนายิง ulti กระเด็นออกมาฮะ ส่วนพี่ Nocturne นะเปิดมังกรนะ แต่ทีมฝั่งสีแดงเนี่ยยังไม่ได้ป้อมสักป้อมเลยนะเพราะนั้นเกมมันก็อาจจะไหลไปช้าหน่อยตอนนี้18นาทีแล้วยังไม่ได้ป้อมเลยแล้วปิดไฟใส่กรจะทิ่มใครดี ทิ่มหน้าพี่แจ๊คแล้วกัน โปรแกรม knock up ไปแต่ว่าพี่แจ็คแฟดหลบสวยงามจะจัดฟิดเดิลแฟดมาเฟียใส่ Nocturne ตี auto จนติดคอนเป็นที่เรียบร้อยฮะอ้าว ฝั่งสีฟ้าก็มาเช่นกันนะแต่ว่าซ้อนช้าไปนิดหนึ่งอ่ะ stun ใส่ฟิดเดิลไปสวยงามแล้วเร็วเข้าไปคุกวงใน ulti โดนไป3ตัวใครสาตีฟรีแล้วแฟดหลบอย่างเซียนะ ว้าว ใครสาเล่นดีอยู่นะ วิโก้นี่น่าเสียดายนะต้นเกมเนี่ยมาดีๆแล้ว ไปโดน fight ตรงนี้รอบหนึ่งนะ ที่โดนกากัสแบบเซอร์ไพรส์ไปแล้วก็ fight ข้างล่างนี้อันนี้ก็แผ่วเลย ถ้า2 fight นั้นเขาเล่นได้ผมว่า เขาทำแบกได้แน่นอน ถ้า2 fight เรียบร้อยเลย ส่วนที่ท่าหน้าก็เอาเรื่องอยู่ เล่นดีอยู่ Nocturne นี่เขาทำอะไรรวดเร็วนะ เขาแบบ คิดมาก่อนหน้านี้แล้วว่าจะทำอะไรบ้างอ่ะ เข้าก็คือเข้าเลยเข้าเสร็จไม่ได้ปุ๊บก็ไปเอ้ยอะไรวะน่ะ จะกันป้อมนะแต่ว่ากันไม่ได้แล้วแตกพ่ายแล้ววิดเดิล โอ้ โหวิโก้เอาดีๆ Nocturne อยู่ป่าทีมฝั่งสีฟ้านะฮะแล้วมีการ ping เรียบร้อยแล้ว Nocturne อยู่ใกล้ๆขอเอา red ก่อนแล้วเดี๋ยวจะทิ่มใส่วิโก้เต็มๆแน่นอนวิโก้เดินมาอาโชเดะเรียบร้อย <laughs> ตกใจอยู่นะ ว้าว มันเล่นยากไงไคซ่าเกมเนี้ยคือ damage เขามีนะแต่ว่ามันเล่นยากจริง โอ้ปิดไฟทิ่มใส่ไคซ่าไปจะเต็มเร็ว stun ให้สวยงามจะจัดแล้วกากัดปา ulti ระเบิดไฟไปฮะแล้วเร็วเข้าไปคุกวงใน3ตัวทางด้านหลังแต่ว่าตัว damage เพิ่งมาถึงอ่ะ ใครตัดตีฟรีโอ้โหเหลือละหนึ่ง ไปแล้ว Nocturne เห็นปะคือ เปิดปุ๊บไม่ได้กลับบ้านเลยคือทำอะไรแบบเร็วมากเลย ไม่แบบมายืนแบบ งงๆอ่ะ ไม่ได้คือกลับเลย เฮ้ยเร็วเร็ว มาแล้ว Nocturne โอกาสก็มาชิบหายแล้ว โอ้กากัดโอ้ย โอเควิกเตอร์ยูจัด ใครสาแรงนะใครสาแรงนะโอ้ หายไปเลย Nocturne นะตอนนี้เลเวล16เป็นที่เรียบร้อยฮะ ulti ขั้น3นะพุ่งแบบไกลๆแล้วพุ่งหาใครสาไปแต่ว่าหยอกๆอะหันมาเอาวีโก้แทน เดินสวยงามจัดเปลี่ยนมาทางด้านหน้าด้วยแล้วกากาดาปาตีใส่ไคสากระเด็นออกไป โอ้ จิ้มโดนไคสาทีเดียวนะแค่ ulti นะเมื่อกี้เนี่ย ไคสายังดุ้งเลยฮะ พา jungle ได้ฮะรางวัลตอบแทนก็คือบารอนนั่นเองที่ฝั่งสีฟ้านี่น่าจะไหลยาวๆอ่ะ อาจจะกลับมาไม่ได้ถ้าทีมฝั่งสีแดงไม่โยนให้เนี่ยน่าจะกลับมาไม่ได้ละ แล้วก็ทีมฝั่งสีแดงก็ไม่มีใครที่แบบ ทรงมั่วทรงพาระเบิดอ่ะ <laughs> พายายนงอ่ะไม่มี ฟิดเดิลก็คือเล่นตามเพื่อน ไม่ได้แบบเปิดมั่วซั่วฮะ ว้าวได้ทั้งบาลอนได้ทั้งไออาตาคานะ โอเค GG เป็นที่เรียบร้อยฮะทีฝั่งสีฟ้ากดยอมซึ่งก็ถือว่าถูกต้องแล้วถูกต้องแล้วมันยากเกินไปนะคือมันไม่มีทรงว่ามันจะชนะได้เลยอ่ะถ้าเขาไม่โยนนี่คือไม่มีทางชนะแน่นอน นะก็เป็น Nocturne ที่เล่นดีมากๆเขาทำอะไรแบบรวดเร็วมากๆเปิดปุ๊บไม่ได้กลับบ้านเปิดปุ๊บไม่ได้ไปเอามาก่อนไปฟาร์มนู่นนี่นั่นคือ แป๊บเดียวเขาไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งของ map แล้วอะแล้วก็ฟาร์มแบบเซตแบบ เวอร์มากๆเลยนะพอได้ชิ้นที่2มานี่ก็เกมเปลี่ยนเลยนะรู้สึกว่า fight แบบง่ายขึ้นเยอะเลย ส่วนทีมฝั่งสีฟ้าเนี่ยไคสาเล่นดีมากๆ position ดีมากๆนะแต่ว่า มันจะเรียกว่าโชคร้ายก็ได้นะเพราะว่า fight 2 fight ที่มันเหมือนจะดีแต่ว่ามันแตกอะนะตรงนี้กากัดก็มาถึงก่อนข้างล่างวิโก้ก็ตันไปไม่ถึงนะก็เลยเรียบร้อยเลย คลิปนี้ก็ประมาณนี้ใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะส่วนใครมีคอมเมนต์ล่าคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ